น้ำส้มคั้นสดชื่น และเชื่อว่าเรากำลังทำสิ่งที่ดีต่อสุขภาพแต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมบอกว่า ความเชื่อนั้นอาจเป็นความเข้าใจผิดที่อันตราย มีข้อมูลที่น่าตกใจว่าเกือบ 9 ใน 10 คนกำลังเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยเครื่องดื่มที่ทำร้ายไตอย่างเงียบๆ ในฐานะหมอ ผมได้เห็นเรื่องราวของคุณลุงสมศักดิ์ที่ค่าไตพุ่งสูงขึ้น เพราะเครื่องดื่มที่ท่านคิดว่าดีต่อสุขภาพในวิดีโอนี้ ผมจะมามอบเกราะป้องกันให้ทุกท่าน ด้วยเครื่องดื่มจากธรรมชาติ 7 ชนิดที่ช่วยฟื้นฟูไตได้จริง และขอให้ดูจนจบนะครับ เพราะเครื่องดื่มชนิดสุดท้าย อาจเป็นคำตอบสำหรับอาการอ่อนเพลียที่หลายท่านเป็นอยู่ก่อนที่เราจะเริ่มกัน หากท่านเคยมีความกังวลเรื่องนี้ ช่วยพิมพ์คำว่า ห่วง ในช่องแสดงความเห็นสักนิดนะครับ มันทำให้ผมรู้ว่าท่านเข้าใจ และทำให้เพื่อนๆท่านอื่นรู้ว่า พวกเขาไม่ได้อยู่ลำพัง แน่นอนครับเรามาเริ่มกันที่เครื่องดื่มชนิดที่ 1 กันเลยนะครับ เครื่องดื่มชนิดที่ 1 น้ำมะนาวผสมเกลือมาลายันสีชมพู เอาล่ะครับ มาถึงเครื่องดื่มแก้วแรกกันแล้วนะครับ หลายท่าน โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเรื่องไต มักจะได้รับคำแนะนำมาว่า ต้องงดเกลืออย่างเด็ดขาดแต่ความจริงแล้ว เรื่องนี้มีความซับซ้อนมากกว่านั้นเล็กน้อยครับ การเข้าใจผิด และงดเกลือแบบผิดๆ บางครั้งอาจจะอันตรายกว่าการกินเกลือเสียอีก ในทางวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆนะครับ น้ำมะนาวสดนั้นมีสารที่เรียกว่ากรดซิตริก ซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีมากๆ ในการช่วยป้องกันไม่ให้แคลเซียมมาจับตัวกันจนกลายเป็นก้อนนิ่วในไตนอกจากนี้ วิตามินซีที่มีอยู่มากมายในมะนาว ก็ยังเป็นเหมือนทหารคอยปกป้องเซลล์ไตของเรา ไม่ให้ถูกทำร้ายจากของเสียต่างๆ ทีนี้มาถึงเรื่องเกลือกันบ้างทำไมต้องเป็นเกลือมาลายันสีชมพูก็เพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะเริ่มเก็บรักษาสมดุลของน้ำและแร่ธาตุได้ไม่ดีเท่าเดิมเกลือแกงสีขาวที่เราใช้กันทั่วไป ผ่านการฟอกจนเหลือแต่ความเค็ม ซึ่งกลายเป็นภาระให้ไตต้องทำงานหนักแต่เกลือมาลายันนั้น มีแร่ธาตุตามธรรมชาติอยู่มากกว่า 80 ชนิดแร่ธาตุเหล่านี้แหละครับ ที่จำเป็นอย่างยิ่งในการช่วยให้ร่างกายของเราทำงานได้เป็นปกติ คุณพ่อคุณแม่เคยรู้สึกไหมครับ ว่าทำไมตอนกลางคืนถึงเป็นตะคริวบ่อยๆ หรือทำไมความดันโลหิตถึงไม่คงที่อาการเหล่านี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ร่างกายขาดสมดุลของแร่ธาตุที่สำคัญนั่นเองครับ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่น่าเชื่อถือ ยืนยันว่าการดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำทุกวัน สามารถช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดนิ่วในไตได้มากถึง80%เลยทีเดียว ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกท่านลองทำไม่ใช่การเลิกกินเกลือไปเลย แต่คือการเลือกใช้ให้ถูกต้องครับแม้ว่าเกลือมาลายันจะมีประโยชน์ แต่หัวใจสำคัญที่สุดก็คือความพอดี หรือปริมาณที่เหมาะสม ผมมีคนไข้ท่านหนึ่ง คุณป้าท่านชอบเป็นตะคริวตอนนอนมาก ผมจึงแนะนำสูตรง่ายๆนี้ให้ท่านไปลองทำ วิธีการก็ไม่ยากเลยครับ ให้ใช้มะนาวสดเพียงครึ่งลูก บีบน้ำออกมาผสมกับเกลือมาลายันสีชมพู ใช้แค่ปลายช้อนชาเท่านั้นนะครับ ย้ำว่านิดเดียวจริงๆ ผสมกับน้ำอุ่นประมาณ 500 มิลลิลิตร หรือประมาณ 2 แก้วคนให้เข้ากัน แล้วดื่มตอนเช้า ตอนที่ท้องยังว่างอยู่ ก่อนที่จะทานอาหารเช้าอย่างน้อย 30 นาทีลองเริ่มต้นสร้างนิสัยที่ดีต่อสุขภาพนี้ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ เครื่องดื่มชนิดที่ 2 ชารากแดนดิไลออน คุณพ่อคุณแม่หลายท่าน เวลาเดินไปตามข้างทางแล้วเห็นดอกไม้สีเหลืองเล็กๆที่เราเรียกกันว่าแดนดิไลออน ก็อาจจะมองว่ามันเป็นแค่เพียงวัชพืชที่ไม่มีราคาแต่ผมอยากจะบอกความจริงที่น่าทึ่งให้ทราบว่า ในตำราสมุนไพรโบราณ รากของต้นไม้ที่เรามองข้ามนี้ คือหนึ่งในยาบำรุงชั้นดีสำหรับทั้งตับและไตของเราเลยครับ ผมจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ชารากแดนดิไลออนนั้น มีคุณสมบัติ ช่วยขับปัสสาวะอย่างอ่อนโยนมันช่วยให้ไตของเราสามารถขับของเสีย และน้ำส่วนเกินออกจากร่างกายได้ดีขึ้น แต่ความพิเศษของมันอยู่ตรงนี้ครับ คือในขณะที่มันช่วยขับของเสีย มันกลับไม่ทำให้ร่างกายของเราต้องสูญเสียแร่ธาตุที่สำคัญอย่างโพแทสเซียมไปด้วย ซึ่งแตกต่างจากยาขับปัสสาวะแผนปัจจุบันหลายชนิด ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญกับผู้สูงวัยอย่างเราก็เพราะว่าเมื่อเรามีอายุมากขึ้น ประสิทธิภาพการทำงานของตับและไต ซึ่งเป็นอวัยวะที่คอยกำจัดของเสีย ก็จะเริ่มลดน้อยถอยลงตามธรรมชาติ การดื่มชารากแดนดิไลออน ก็เปรียบเสมือนการส่งผู้ช่วยที่แสนดี เข้าไปช่วยลดภาระการทำงานหนักของทั้งสองอวัยวะนี้ ผมมีเรื่องราวของผู้ป่วยท่านหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังท่านชื่อคุณป้าสมศรี อยู่ที่เชียงใหม่ คุณป้าท่านเป็นเบาหวาน และเริ่มมีภาวะไตเสื่อม ในระยะเริ่มต้นท่านมักจะบ่นกับผมเสมอว่า รู้สึกร่างกายไม่สดชื่น อ่อนเพลียไม่มีแรงผมจึงแนะนำให้ท่านลองดื่มชารากแดนดิไลออนทุกเช้า หลังจากผ่านไป3 เดือน คุณป้ากลับมาหาผมด้วยใบหน้าที่สดใสขึ้นมาก ผลตรวจเลือดพบว่าค่าการอักเสบในร่างกายของท่านลดลง และระดับการทำงานของไตก็คงที่แต่ที่สำคัญที่สุดคือคำพูดของคุณป้าที่บอกกับผมว่า ตอนนี้รู้สึกตัวเบา สบายตัว ไม่เพลียเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะคุณหมอ ดังนั้นขออย่าได้มองข้ามต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่รอบตัวเรานะครับ วิธีการชงก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยให้ใช้รากแดนดิไลออนแบบแห้ง ประมาณ1ช้อนโต๊ะนำไปต้มกับน้ำสะอาด2ถ้วย เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆประมาณ 15-20 นาทีจากนั้นกรองเอาแต่น้ำ แล้วดื่มขณะที่ยังอุ่นๆ รสชาติของเขาอาจจะออกขมนิดๆ และมีกลิ่นดินอ่อนๆ ซึ่งนั่นแหละครับคือลักษณะของยาดี เครื่องดื่มชนิดที่ 3 น้ำขึ้นฉ่ายสด ผักขึ้นฉ่ายที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกันดีในฐานะผักโรยหน้า หรือผักประกอบในจานอาหาร แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ มันได้กลายเป็นดาวเด่น เป็นพระเอกสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องไต หรือผู้ที่ต้องการจะดูแลไตเป็นพิเศษเลยครับ ผมจะอธิบายหลักการทำงานของมันแบบง่ายๆนะครับ ในผักขึ้นฉ่าย เขามีสารจากธรรมชาติชนิดหนึ่ง ที่มีคุณสมบัติพิเศษ ในการช่วยทำให้หลอดเลือดของเราคลายตัวลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อหลอดเลือดของเราผ่อนคลาย ไม่หดเกร็ง เลือดก็จะสามารถไหลเวียนไปทั่วร่างกายได้ดีขึ้น เมื่อเลือดไหลเวียนดี แรงดันที่ส่งไปยังระบบกรองของไต ก็จะลดน้อยลงไตของเราก็ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเดิมครับ ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น หลอดเลือดต่างๆ ก็มักจะไม่ยืดหยุ่นเหมือนเก่า ความดันโลหิตก็มักจะสูงขึ้นภาวะนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนการเพิ่มภาระให้ไตของเราต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาคุณพ่อคุณแม่เคยรู้สึกอ่อนเพลียโดยไม่มีสาเหตุไหมครับ หรือสังเกตว่าตอนเช้าๆข้อเท้า หรือใบหน้ามีอาการบวมเล็กน้อยไหมนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าไตของเรากำลังทำงานหนักเกินไปครับ ผมมีเรื่องราวของคนไข้ท่านหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังเธอชื่อคุณกัญญา เป็นพนักงานออฟฟิศในกรุงเทพ อายุ 48 ปีเธอมักจะรู้สึกอ่อนเพลีย มีอาการบวมเล็กน้อย และผลตรวจเลือดก็พบว่าค่าการทำงานของไตสูงกว่าปกติผม จึงแนะนำให้เธอลองดื่มน้ำขึ้นฉ่ายสดทุกเช้า ก่อนอาหารประมาณ 30 นาที หลังจากผ่านไปเพียง 6 สัปดาห์ คุณกัญญากลับมาหาผมด้วยใบหน้าที่สดใสขึ้นมาก เธอบอกว่ารู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีพลังงานดีขึ้น และผลตรวจไตของเธอก็กลับมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน วิธีการทำก็ง่ายมากเลยครับ เพียงแค่นำขึ้นฉ่ายสดประมาณ 8-10 ต้น นำมาล้างให้สะอาด แล้วนำไปคั้นน้ำด้วยเครื่องสกัดเย็นข้อสำคัญคือ ต้องดื่มทันทีหลังจากคั้นเสร็จ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานเกิน 30 นาที เพราะสารอาหารที่ดีจะสลายไปอย่างรวดเร็วสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มต้น ผมแนะนำให้ดื่มเพียงวันละประมาณ 100 มิลลิลิตร หรือประมาณครึ่งแก้วเล็กๆก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้น เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวอย่างเป็นธรรมชาติครับ หากคุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วรู้สึกว่าข้อมูลนี้น่าทึ่งมากๆ ช่วยพิมพ์คำว่า ว้าว หาย ห่อผมเห็นหน่อยนะครับ เครื่องดื่มชนิดที่ 4 ชากระเจี๊ยบแดง น้ำกระเจี๊ยบที่มีสีแดงสดใส และรสชาติเปรี้ยวอมหวานชื่นใจ เป็นเครื่องดื่มที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะครับ เรามักจะดื่มเพื่อดับกระหาย เพื่อความสดชื่นแต่ผมอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านว่า ภายใต้สีสันที่สวยงามนั้น ชากระเจี๊ยบแดงคือหนึ่งในยาวิเศษ จากธรรมชาติสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องไตและหัวใจเลยทีเดียวครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ คือสารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน สารชนิดนี้ คือสารที่ทำให้ดอกกระเจี๊ยบมีสีแดงสด นั่นแหละครับ มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะป้องกัน คอยปกป้องเซลล์เล็กๆในไตของเรา ไม่ให้ถูกของเสียหรืออนุมูลอิสระเข้ามาทำร้าย และประโยชน์ที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้สูงวัยอย่างเราก็คือ ชากระเจี๊ยบแดงมีคุณสมบัติที่โดดเด่นมากในการช่วยควบคุมความดันโลหิตให้คงที่ ทำไมเรื่องความดันถึงสำคัญกับไต เพราะความดันโลหิตสูง คือศัตรูตัวฉกาจที่สุดของไตครับแรงดันเลือดที่สูงเกินไป จะทำให้เส้นเลือดฝอยเล็กๆในไตเกิดความเสียหาย และทำงานหนักขึ้น เรื่อยๆจนเสื่อมสภาพในที่สุดอาการเหนื่อยง่าย ปวดศีรษะ หรือรู้สึกไม่สดชื่น ก็มักจะมีสาเหตุมาจากความดันโลหิตที่ไม่ปกตินี่แหละครับ ผมมีเรื่องราวของคุณลุงประเสริฐ คนไข้ของผมวัย 62 ปีท่านเป็นโรคความดันโลหิตสูงมานาน และไตก็เริ่มส่งสัญญาณว่าทำงานหนักเกินไปแล้ว ผมจึงแนะนำให้ท่านลองดื่มชากระเจี๊ยบแดงอุ่นๆ ไม่ใส่น้ำตาล วันละ2 แก้วในตอนเช้า และตอนเย็นหลังจากที่ท่านทำอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 3 เดือน ความดันโลหิตของท่านลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ จนคุณหมอสามารถลดปริมาณยาที่ท่านต้องทานลงได้ที่สำคัญคือ คุณลุงบอกกับผมว่า อาการเหนื่อยล้าที่เคยเป็นอยู่บ่อยๆ ตอนนี้แทบจะหายไปเป็นปลิดทิ้งเลย วิธีการชงนั้นง่ายมากครับ และนี่คือสิ่งที่ดีที่สุด จากธรรมชาติ ให้ใช้ดอกกระเจี๊ยบแดงอบแห้ง ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงในแก้วจากนั้นเทน้ำเดือดตามลงไป 1 ถ้วย แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีท่านสามารถดื่มได้ทั้งแบบร้อนและแบบเย็นแต่มีข้อแม้ที่สำคัญที่สุดเพียงข้อเดียวคือ ห้ามใส่น้ำตาลเด็ดขาดนะครับ เพราะความหวานจากน้ำตาลจะเข้าไปทำลายคุณประโยชน์ทั้งหมด และกลับกลายเป็นภาระให้ไตของเราแทน เครื่องดื่มชนิดที่ 5 ชาเขียวผสมขิงสด ชาเขียวและขิงสดสองสิ่งที่พวกเราคุ้นเคยกันดี และมีติดครัวกันอยู่แทบทุกบ้านแต่คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมครับว่า เมื่อสองสิ่งนี้มารวมกัน มันจะกลายเป็นคู่หูที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ในการช่วยดูแลและปกป้องไตของเราครับ ผมขออธิบายแบบนี้ครับในชาเขียวนั้น เขามีสารสำคัญตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคาเทชิน สารชนิดนี้มีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมในการช่วยลดการอักเสบที่ซ่อนอยู่ภายในร่างกาย และยังช่วยสนับสนุนให้เซลล์ต่างๆที่สึกหรอ สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น ส่วนขิงสด ความเผ็ดร้อนของเขานั้นมาจากสารที่ชื่อว่าจินเจอรอนสาร ชนิดนี้มีสรรพคุณช่วยกระตุ้นให้เลือดลมไหลเวียนดีเมื่อเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงที่ไตได้สะดวกขึ้น ไตของเราก็จะทำงานได้ดีขึ้นตามไปด้วย ทำไมเครื่องดื่มแก้วนี้ถึงเหมาะกับผู้สูงวัย เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบต่างๆในร่างกายก็เริ่มจะอ่อนกำลังลงอาการอ่อนเพลีย ไม่มีแรง หรืออาการคลื่นไส้ในตอนเช้า เป็นสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกเราว่า ระบบภายในกำลังทำงานได้ไม่เต็มที่ชาเขียว และขิงสดนี่แหละครับ ที่จะเข้ามาช่วยปลุกพลัง และทำให้ระบบต่างๆ กลับมาทำงานได้อย่างสมดุลอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขิงสดยังมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นอาการที่พบบ่อยในผู้ที่มีปัญหาเรื่องไต มีคนไข้ของผมหลายท่านเลยครับ ที่หลังจากได้ลองดื่มชาเขียวผสมขิงสดอย่างต่อเนื่องประมาณ 4-6 สัปดาห์ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้สึกร่างกายมีพลังมากขึ้น และอาการอ่อนเพลียหรือคลื่นไส้ในตอนเช้า ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน ดังนั้นผมอยากจะขอแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ ลองเริ่มต้นวันใหม่ด้วยเครื่องดื่มแก้วนี้ดูนะครับ วิธีการชงที่ถูกต้องก็สำคัญมากครับ ให้ใช้ใบชาเขียวคุณภาพดีประมาณ 1 ช้อน ชาสิ่งที่ต้องระวังคือ อย่าใช้น้ำที่เดือดจัดนะครับ ให้อุณหภูมิของน้ำร้อนอยู่ที่ประมาณ 75-80 องศาเซลเซียสก็พอแช่ชาเขียวทิ้งไว้ประมาณ 3-4 นาทีจากนั้น ให้ใส่ขิงสดที่หั่นเป็นแว่นบางๆ 2-3 ชิ้นตามลงไป แล้วแช่ต่ออีกประมาณ 2 นาทีข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ควรใส่นมหรือครีมเทียม ลงไปนะครับ เพราะอาจจะไปรบกวนการดูดซึมสารคาเทชินที่ดีในชาเขียว ได้หากต้องการความหวาน ให้ใช้น้ำผึ้งแท้เพียงเล็กน้อย หรือใช้หญ้าหวานแทนจะดีที่สุดครับ เครื่องดื่มชนิดที่ 7 ชาใบตำแย นี่คือเครื่องดื่มชนิดพิเศษที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ในตอนต้นนะครับ คุณพ่อคุณแม่หลายท่าน พอได้ยินชื่อ ชาใบตำแย ก็อาจจะนึกถึงต้นไม้มีหนามที่พอโดนแล้วจะคันและน่ารำคาญแต่ผมอยากให้ท่านลืมภาพนั้นไปก่อนครับ เพราะความจริงแล้ว นี่คือหนึ่งในสุดยอดชาสมุนไพรที่ดีต่อทั้งเลือดและไตของเรามากที่สุด ในธรรมชาติเลยทีเดียว ผมจะอธิบายแบบนี้ครับภาวะที่พบบ่อยมากในผู้ป่วยโรคไต โดยเฉพาะในผู้สูงวัยอย่างพวกเรา ก็คือภาวะโลหิตจางเมื่อไตของเราเริ่มเสื่อมสภาพ เขาจะผลิตฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงได้น้อยลงสิ่งนี้ คือสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย หน้ามืดเวลาลุกเร็วๆ และผิวพรรณก็ดูซีดเซียว ไม่สดใสแม้ว่าหลายท่านจะทานยาเสริมธาตุเหล็กที่คุณหมอให้มา แต่ธาตุเหล็กในรูปแบบสังเคราะห์เหล่านั้น ก็มักจะสร้างภาระเพิ่มเติมให้กับไตที่อ่อนแออยู่แล้ว แต่ใบตำแยนั้นแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงครับ เขาอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย โดยเฉพาะธาตุเหล็ก ในรูปแบบที่เป็นธรรมชาติทำให้ร่างกายของเราสามารถดูดซึมไปใช้ได้ง่ายดายโดยไม่สร้างภาระหนักให้กับไตเลย ผมมีเรื่องราวที่น่าประทับใจของคุณป้าวันนี ท่านเป็นศิลปินวัย 68 ปี ซึ่งอยู่ในภาวะไตเสื่อมระยะที่ 4 ท่านต้องต่อสู้กับภาวะโลหิตจางมาโดยตลอดทำให้รู้สึกเหนื่อยง่ายจนแทบจะทำงานศิลปะที่ท่านรักไม่ไหวหลังจากที่ท่านได้เริ่มดื่มชาใบตำแยวันละ2 แก้ว ในตอนเช้าและตอนบ่ายอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 3 เดือนผลที่ได้นั้นน่าทึ่งมากครับ ค่าฮีโมโกลบินในเลือดของท่านเพิ่มขึ้นจาก 9.2 เป็น 10.8 ผิวของท่านดูมีเลือดฝาด และที่สำคัญที่สุดคือคำพูดของท่านที่บอกกับผมว่า ท่านกลับมารู้สึกสดชื่น และมีแอร์ รงที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่ท่านรักอีกครั้ง วิธีการชงก็ไม่ยากเลยครับ แต่ต้องใช้เวลาในการแช่สักนิด ให้ใช้ใบตำแยแบบแห้ง1ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำเดือด1ถ้วยแช่ทิ้งไว้นานหน่อยนะครับ ประมาณ 15-20 นาที เพื่อให้แร่ธาตุที่ดีทั้งหมดออกมาได้อย่างเต็มที่จะดื่มแบบร้อน หรือปล่อยให้เย็นก็ได้หากต้องการให้รสชาติดีขึ้น สามารถบีบมะนาวลงไปเล็กน้อยได้ครับ และหากคุณพ่อคุณแม่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่มีประโยชน์ในวันนี้ ช่วยพิมพ์คำว่า สุขภาพดี ให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักเครื่องดื่มที่ดีต่อไตทั้ง 7 ชนิดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมอยากจะพาทุกท่าน ย้อนกลับไปถึงเรื่องราวของคุณลุงสมศักดิ์ในตอนต้น ที่ผมได้เล่าให้ฟังคุณลุงท่านนั้น คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของความเข้าใจผิดท่านดื่มน้ำแครนเบอรี่ทุกเช้า เพราะเชื่อว่ามันดี แต่กลับกลายเป็นการทำร้ายไตของตัวเอง โดยไม่รู้ตัวเรื่องราวของคุณลุงเป็นเครื่องย้ำเตือนที่สำคัญว่า บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าดี หรือสิ่งที่ใครๆเขาบอกว่าดี อาจไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายของเราเสมอไป วันนี้คุณลุงสมศักดิ์ท่านได้เปลี่ยนมาดื่มเครื่องดื่มจากธรรมชาติ ตามที่ผมได้แนะนำไปสุขภาพของท่านดีขึ้นมาก ท่านกลับมามีรอยยิ้มที่สดใสอีกครั้งคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมครับว่าการฟื้นฟูสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้เริ่มต้นจากเรื่องที่ยากเย็น หรือยาบำรุงราคาแพงเลยแต่มันเริ่มต้นจากการตัดสินใจเล็กๆ ในการเลือกเครื่องดื่มแก้วแรกของทุกๆวันไตของเรา มีความสามารถในการซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพียงแค่เรามอบโอกาส และให้การสนับสนุนที่ถูกต้องแก่เขา เราได้เดินทางสำรวจเครื่องดื่มทั้ง 7 ชนิด ที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงสุขภาพของเราไปในทางที่ดีขึ้น แต่ความรู้จะมีพลัง ก็ต่อเมื่อเรานำมันไปลงมือทำ ดังนั้นตอนนี้ผมมีคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับอะไรคือคำสัญญา 1 ข้อ ที่ท่านจะมอบให้กับตัวเอง หลังจากที่ได้ดูวิดีโอนี้จบ อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ เช่น ฉันจะลองดื่มน้ำมะนาวผสมเกลือดู หรือพรุ่งนี้จะลองทำชากระเจี๊ยบดื่มได้โปรด แบ่งปันคำสัญญาของท่านในช่องแสดงความเห็นด้านล่างนะครับ เรามาสร้างแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน ในการเริ่มต้นก้าวแรกไปด้วยกันเถอะครับ และหากท่านได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจที่ดีจากวิดีโอนี้ ช่วยแสดงการสนับสนุนด้วยการกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าท่านจะไม่พลาดวิดีโอดีๆที่เต็มไปด้วยสาระความรู้เพื่อการดูแลตัวเอง ช่วยกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ มันเป็นมากกว่าแค่การติดตาม แต่มันคือการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ที่เราจะดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดไปด้วยกัน สุดท้ายนี้ ลองนึกถึงใครสักคนที่คุณรักและห่วงใย และกรุณาช่วยแบ่งปันวิดีโอนี้ไปให้เขาด้วยนะครับ บางที ท่านอาจจะกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาก็เป็นได้ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ